ที่เราลำบากที่นู่น
เยอะครับ เยอะครับ
อืม
เห็นทั้งการกราดยิงกันตาย แล้วก็เห็นศพเกลื่อนถนน
อ๋อ มีกลุ่มเพื่อนๆของคุณพี่เสียชีวิตบ้างไหมครับที่ไปด้วยกัน
ก็ ไม่เห็นนะครับ เห็นแต่เพื่อนโทรหากัน ว่าเสียชีวิต
ประสบการณ์ที่เจอมาเลวร้ายสุดคือเราต้องหลบซ่อนตัวยังไงบ้างครับ
ต้องหวาดระแวงครับ หวาดระแวงแบบ ไม่หลับไม่นอนอะ นอนไม่ได้
ได้ยินเสียงระเบิด
รอบข้าง รถถังทหารก็อยู่รอบข้างเรา จะยิงกันตลอดเวลา กลางวันห้ามออกเด็ดขาด ถ้าออกเขาจะ ทหารอาจจะยิงเราทิ้งเลยอะไรตลอดได้เวลา เพราะว่าเขาห้ามออกกลางคืน
คุณพี่ทราบตลอดว่าที่บ้านเป็นห่วงมาก
ใช่ครับ
แล้วช่วงนั้นสร้างความสบายใจติดต่อกับทางบ้านยังไงบ้าง
ก็ติดทางผ่าน Facebook เนี่ยแหละครับ ผ่าน Messenger เรา
ติดต่อได้ใช่ไหม
ครับ ต้องติดต่อเป็นบางครั้งบางคราวครับ เพราะว่าเราจะเปิด ออนไลน์ตลอดไม่ได้ทหารเขาจะห้าม
ความรุนแรงที่เห็นเขายิงกันเห็นศพอะไรนั่นคือ มันรุนแรงมาก
ใช่ครับ เหมือนในหนังนะพี่ ตายนอนขึ้นอืดตามข้างถนน ตอนนี้ก็ยังไม่เก็บศพกับอะไรก็นอนตายเยอะมาก ดีนายจ้างผมพาผมออกมาดีก่อน
ครับ น้องๆนะครับเป็นไงบ้างห่วงลูกไหมตอนนั้นที่เราอยู่ที่นู่นเราคิดยังไง
ก็ห่วงครับห่วง
ครับพยายามคุณแม่ใช่ไหมครับ
อันนี้อา
เป็นอาครับผมเป็นอา
คุณอาพอทราบว่าเขาตกอยู่ในอันตรายคุณอาอยู่ทางบ้านเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นห่วงมากเลยร้องไห้ร้องห่มทั้งคืนเลยไม่เคยได้หลับได้นอนกันเลยพากันวุ่นไปหมดเลย
อืม
ค่ะ ไปบนเจ้าที่เจ้าทางไปบนตาบนยายให้มาช่วยลูกช่วยหลานอะไรเงี้ยไปคุ้มครองลูกหลานด้วยนะให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยอยู่ได้ปลอดภัยเขายิงกันก็ขอให้เขามองไปไม่เห็นเจอหลานอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
คุณพี่ครับกลับไปอีกไหม
ให้
ไม่นะครับ
ไม่กลับ
ครับ มันโหดร้ายมาก
วางแผนหลังจากนี้ยังไงบ้างใช้ชีวิต
ก็น่าจะมาอยู่บ้านเราก่อนแหละครับ สักพักหนึ่ง
คนที่ยังไม่ได้กลับเราอยากจะให้กำลังใจคนที่ยังไม่ได้กลับยังไงบ้าง
ถ้ากลับได้ผมว่าให้รีบกลับครับ เพราะเหตุการณ์มันจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีการหยุดครับ มันจะขยายวงกว้างมาเรื่อยๆใช่ครับ
จากประสบการณ์ที่อยู่มา6ปี
เมื่อก่อนมันแค่ยิงจรวดกันเข้ามาเฉยๆ แต่นี่เขา บุกภาคพื้นดินเข้ามาเลย แบบตั้งตัวไม่ติด บางคนก็ยังทำงานอยู่ก็ตั้งตัวเขาก็ไล่กราดยิงตายหมด หนีไม่ทัน
คือกลับมาตั้งตัวที่บ้านเราก่อน
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นประเทศอื่นอยากไปไหมครับ
ประเทศอื่นไม่แน่ครับผมต้องดูก่อนว่าจะไปหรือเปล่า อีกอย่างอายุเรา ก็เยอะแล้วไม่อยากจะ
สิ่งที่ภูมิใจที่สุดที่ไปทำงานที่อิสราเอลแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ครับ มีเรื่องอะไรบ้างหรือว่าเงินที่ช่วยครอบครัวอะไรได้เยอะไหมครับ
ก็พอสมควรครับ ก็ขอบคุณทางอิสราเอลที่ให้โอกาสเราไปทำงาน ให้มีเงินมาจุนเจือครอบครัว ให้ครอบครัวเราดูดีขึ้น
อืม
ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆและนายจ้างที่โน่น ที่คอย support เรา
อืม นี่ถือเป็นความภูมิใจของเราที่เราไปทำงานแล้วก็เลี้ยงครอบครัวด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับผม